เดี๋ยวครูป๊อกนะครับจะให้ช่างอ้นนะครับถอยหลังจอดเข้าซองทางด้านขวานะครับระหว่างรถกระบะคันสีดำนะกับรถเก๋งคันสีบรอนซ์เงินนะครับก็ตอนนี้เปิดไฟฉุกเฉินก่อนครับ การเปิดไฟฉุกเฉินก็เพื่อที่จะให้รถคันหลังระวังเรานะและการเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อป้องกันไม่ให้รถคันหลังเนี่ยขึ้นมาบังช่องที่เราจะถอยจอดเข้าซองนะโอเคครับตอนนี้เข้าเกียร์หนึ่งครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะดันมาทางซ้ายและดันขึ้นนี่คือเกียร์หนึ่งเท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกครับ
ครับ
รถจะช้าจะเร็วอยู่ที่การปล่อยคลัตช์เลี้ยงคลัตช์นะครับโอเคตอนนี้ปล่อยรถไหลช้าๆครับปล่อยคลัตช์ลงมาอย่างช้าๆให้ข้างรถด้านขวานะครับห่างจาก หน้ารถทางด้านขวาประมาณ1 เมตรนะโอเคเหยียบคลัตช์ก่อนเดี๋ยวครูขออธิบายแป๊บหนึ่งโอเครถกระบะเนี่ยครูจะเรียกว่าเป็นคันที่1นะ
ครับผม
โอเคเบรกไม่กดนะครับปล่อยเบรกออกมาครับแล้วปล่อยคลัตช์เบาๆช่องที่เราจะถอยช่องว่างเราถอยไปแล้วเป็นคันที่2อ่ะปล่อยรถไหลครับ ช้าๆครับช้าๆคันสีบรอนซ์เงินคือคันที่3ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางก็คือประมาณป้ายทะเบียนประมาณโลโก้ยี่ห้อ ของรถคันทางด้าน ขวามือคันนี้คือคันที่4หยุดปุ๊บโอเคนะก็เดินหน้ามาให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันที่4เราจะถอยหลังเข้าซองทางด้านขวาใช่ไหมครับ
ครับผม
หมุนไปทางด้านตรงข้ามหมุนซ้ายให้สุดเลย หมุนซ้ายสุดครับ ค่อยๆหมุนนะหมุนให้สุดหมุนสุดปุ๊บคืนกลับมาทางด้านขวานิดนึงเพื่อป้องกันให้ระบบพวงมาลัย power เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบบังคับเลี้ยวเสียเร็วนะโอเคตอนนี้มองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีรถใครมาไหมครับ
ไม่มีครับ
มองฝั่งตรงข้ามก่อน โอเค
ไม่มีครับ
ปล่อยเบรกก่อนครับเราจะตั้งรถเฉียงขึ้นไปปล่อยเบรกก่อนแล้วปล่อยคลัตช์
ครับ
ปล่อยเบรกครับแล้วปล่อยคลัตช์เท้ายังอยู่ที่แป้นเบรกนะ
ครับ
อย่าวางเท้าลอยๆนะครับอย่าเผื่อเหยียบคันเร่งโอเคมองหน้ารถให้หน้ารถเฉียงขึ้นไปมองหน้ารถเราอย่าไปชนรถฝั่งตรงข้ามแล้วก็สลับมองกระจกมองข้างด้านขวา ให้ท้ายรถอยู่ตรงกลางช่องโอเคพอนี่อยู่กลางช่องแล้วนะ
ครับ
โอเคเมื่อกี้เราหมุนซ้ายสุดคืนขวากลับ2รอบคืนครับนับ1นับ2โอเคเข้าเกียร์ถอยหลังครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดครับว่างด้านขวาสุดดันลงโอเคตอนถอยหลังแล้วก็มอง ทางด้านซ้ายมือมองกระจกมองข้างขวามือนะครับถ้ามีกล้องแล้วก็มองกล้อง นะครับถ้ากล้องไม่มีเราอาจจะมองกระจกหลังช่วยด้วยนะครับเพื่อดูว่ามีคนเดินอยู่ข้างหลังไหมมีรถอยู่ข้างหลังไหมโอเคปลอดภัยละ
ครับ
เท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกนะปล่อยคลัตช์ช้าๆครับ
ครับ
ปล่อยคลัตช์ช้าๆสำคัญคือรถต้องไหลช้าๆปล่อยคลัตช์ครับแล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาเอาหมุนขวาครับเพราะช่องเราอยู่ด้านขวาต้องหมุนขวาครับปล่อยคลัตช์ลงมาด้วยครับให้รถไหลช้าๆแล้วหมุนขวา หมุนครับ โอเคถ้ายังเห็นว่าท้ายรถเราห่างจากรถคันสีบรอนซ์เงิน ต้องหมุนพวงมาลัยขวาอีกถ้าไม่เช่นนั้นแล้วท้ายรถด้านซ้ายจะไปชนรถคันสีดำปล่อยรถไหลครับถอยด้านไหนมองด้านนั้นแล้วก็ชิดทางด้านนั้นโอเคหมุนขวาครับให้ชิดรถคันสีบรอนซ์เงินไว้โอเคปล่อยรถไหลปล่อยรถไหลครับโอเคหมุนถ้าอย่างนี้เราต้องหมุนขวาให้สุดเลยหมุนให้สุดครับ
ครับ
สุดเลยโอเคปล่อยรถไหลครับ มองกระจกนะปล่อยรถไหลครับ
ครับ
โอเคทางขวาไม่ชนนะมองทางซ้ายปล่อยรถไหลครับ ทางซ้ายเราจะเห็นอะไรครับเห็นหน้ารถปล่อยรถไหลครับ
เห็นหน้ารถครับ
ปล่อยรถไหลเอาเห็นกลางรถปล่อยรถไหลครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางซ้ายปล่อยรถไหลครับ ต้องเห็นทางรถครับปล่อยรถไหลครับ ข้างขวาไม่ต้องมองนะมองทางซ้ายปล่อยรถไหล ปล่อย ปล่อยครับ โอเคพอถ้าเราถอยต่อเนี่ยโอกาสที่จะชนรถทางซ้ายมี เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเห็นแบบนี้แล้วเราจะไม่ถอยต่อนะโอเคหยุดรถครับคืนกลับครับเมื่อกี้หมุนขวาคืนซ้ายกลับ2รอบคืนซ้ายกลับครับ นับ1นับ2โอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดครับแล้วก็เข้าเกียร์1เหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์1ว่างซ้ายขึ้นถ้าขวาไม่กดเบรกนะแปะไว้โอเคมองไปข้างหน้าจะเห็นว่าหน้ารถเราเอียงทางด้านขวานะเอียงเยอะเลยเอียงขวาเยอะหมุนซ้ายให้สุดครับหมุนซ้ายไปให้สุดค่อยๆหมุนให้สุด ถ้าเอียงเยอะเราต้องหมุนเยอะเอียงน้อยเราก็หมุนน้อยโอเคหมุนให้สุดนะหมุนสุดแล้วขึ้นกลับมาทางขวานิดนึงเบรกไม่กดนะ โอเคปล่อยคลัตช์เบาๆครับให้รถตั้งตรงขึ้นไป เบรกไม่กดนะโอเคมองข้างหน้ารถให้หน้ารถเราอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีขาวฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายกับด้านขวาเพราะเส้นสีขาวฝั่งตรงข้ามจะเป็นแนวเดียวกับเส้นของเราเลยเห็นไหมเพราะเส้น จะตรงแนวตลอดตั้งแต่หัวยันท้ายเลยโอเคเดินหน้าอีกนิดนึงโอเค รถอยู่ตรงกลางแล้วหยุดเลยโอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดโอเคเมื่อกี้หมุนซ้ายสุดคืนขวากลับ2รอบนับ1นับ2โอเคครับเข้าเกียร์ถอยหลังเหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์ถอยหลังว่างขวาสุดลง เอาใหม่ครับเข้าเกียร์ใหม่ขึ้นมาว่างใหม่ดันขวาตรงๆดันขวาตรงๆแล้วลง โอเคเบรกไม่กดนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับให้รถนะครับถอยลงไปอย่างช้าๆปล่อยรถไหลครับ เราจะถอยไปให้ล้อหลังเรานะอยู่ด้านบนของเส้นสีขาวนะแต่ล้อหลังเรามองไม่เห็นเรามองซุ้มล้อตรงโค้งๆนะครับให้อยู่ด้านบนของเส้นสีขาวนะครับรถทุกคันเวลาถอยหลังแล้วต้องให้ ล้อหลังอยู่บนเส้นสีขาวนะเพื่อไม่ให้หน้ารถเรานะครับเลยเส้นสีเหลืองนะถ้าหน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองแล้วจะกีดขวางรถผ่านไปผ่านมาอีกนิดนึงครับอีกครับ ถอยนิดนึงครับช่างโอนถอยนิดนึงพอโอเคถ้ารถฝั่งตรงข้ามล้อหลังเขาทับเส้นสีขาวฝั่งตรงข้ามและรถของเรานะครับฝั่งของเราล้อหลังเราก็ทับเส้นสีขาวฝั่งเรานะท้ายรถก็จะไม่ชนกันอย่างแน่นอนนะโอเคครับก็ เหยียบคลัตช์ให้สุดครับเข้าเกียร์ว่าง แล้วก็ดึงเบรกมือ แล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินครับ เมื่อสักครู่นี้ช่างโอนจะเห็นว่าเราถอยเข้าซองเนี่ยครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้ นะครับก็ไม่เป็นไร ขอให้รู้วิธีการแก้ไขนะเพราะหลายคนเลยไม่สามารถถอยหลังเข้าซองได้ในครั้งเดียวนะแต่ต้องรู้วิธีแก้ไขนะครับเมื่อกี้ก็สอนวิธีแก้ไขไปด้วยในตัวนะโอเคเดี๋ยวเราจะขับออกครับเหยียบคลัตช์ที่สุดเข้าเกียร์หนึ่ง ดันซ้ายดันขึ้นลดเบรกมือลง แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาตีลงนะ จะบอกว่ารถคันสีฟ้าเนี่ยเขาขับสวนเลนมานะ เพราะฉะนั้นต้องระวังรถที่เขาขับสวนเลนมา เพราะปกติเนี่ยที่พื้นเนี่ยเขาจะมีลูกศรบอก
ใช่
เมื่อกี้เรามาจากทางด้านซ้ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราออกเราต้องออกไปทางด้าน
ใช่ ด้าน
ขวา ก็เท้าขวาวางที่แป้นเบรกนะ
ครับ
ปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆเพราะตอนนี้เราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะ ค่อยๆปล่อยครับ มองทางด้านซ้ายมีใครขับเข้ามาไหม ตอนนี้เราให้รถเราไหลไปตรงๆก่อนช้าๆนะครับ รถคันสีดำเนี่ยเราไม่ต้องไปพะวงเลย
ครับ
เพราะเราจะเลี้ยวขวาออกไปใช่ไหมเราจะชนรถคันสีบรอนซ์เงินนะครับ เราต้องระวังสีบรอนซ์เงินนะ โอเคโอเค ปล่อยคลัตช์ออกไปอย่างช้าๆ ให้ตัวเรานะอยู่ประมาณล้อหน้าของรถเก๋งคันสีบรอนซ์เงิน
ครับผม
โอเค ปล่อยรถไหลครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็มองซ้ายไปด้วย มีใครเข้ามาไหมปล่อยรถไหลเอาให้หัวไหล่เราอยู่ตรงล้อหน้าเขาโอเค หรือจะให้กระจกนะครับ ข้างขวาเราเนี่ย
เลยไป
อยู่ตรงกับหน้ารถเขาพอดีแบบนี้ก็ได้โอเค มองซ้ายซ้ำอีกทีไม่มีใครนะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับเบรกไม่กดนะปล่อยคลัตช์มาช้าๆโอเคแล้วหมุนขวาสุดเลย หมุนสุดเลยครับหมุนสุดแล้วมองกระจกปล่อยรถไหลด้วยมองขวาชนไหม
ไม่ชนครับ
ไม่ชนห่างเลยนะ มองฝั่งตรงข้ามชนไหม
ไม่ชนครับ
ไม่ชนโอเคครับ มองข้างหน้ารถก่อนอย่าเพิ่งรีบคืนนะหน้ารถใกล้ๆตรงแล้วคืนกลับคืน โอเคครับ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ